สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ แปด ทีมสุดท้ายครบแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เนเธอร์แลนด์กับตุรกีสอบผ่านทั้งคู่ อัศวินสีส้มออกสตาร์ทหวาดเสียวนะครับ แต่สุดท้ายถล่มโรมาเนียยับเยิน สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนตุรกีแลกเกมบุกกับออสเตรียอย่างเมามันครับ ตุรกีเฉือนเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้หลายคนก็บอกว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซะด้วยนะครับ ไปไล่ดูจากคู่โรมาเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับ เกมนี้เนี่ยจอร์จี้ฮาจี้ตำนานลูกหนังโรมาเนีย หลายคนอาจยังจำหน้าได้นะครับ หน้าไม่ค่อยเปลี่ยนเลย <laughs> ฮาจี้มานั่งดูอยู่ในสนามด้วยนะ มาเชียร์ลูกชายนะครับ ลูกชายเขาก็คือยานิสฮาจี้นะครับ กองหน้าของโรมาเนียชุดปัจจุบันนะ เกมเริ่มขึ้นมาเนี่ยโรมาเนียออกสตาร์ทได้อย่างน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมครับ เล่นเร็วนะดุดันมาก high press บีบนักเตะเนเธอร์แลนด์อย่างได้ผลนะครับ อัศวินสีส้มตั้งตัวไม่ติด นะ ดูแบบโอ้โหเฮ้ย เสียวแทนเลยบอกสู้ได้ปะเนี่ย <laughs> นะเกม สิบ นาทีแรกนี่คือเนเธอร์แลนด์เป็นรองชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ แต่หลังจากผ่าน สิบห้า นาทีไป เขาเริ่มตั้งตัวติด พอเริ่มตั้งติดเนี่ยประตูก็มาทันที นาที ยี่สิบ เนเธอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำจากโคดี้กักโปนะ กักโปได้บอลทางซ้ายนะครับ แล้วแต่งเข้าขวา ลูกถนัดนั่นแหละนะครับ ลุยขึ้นมาทางซ้ายแล้วแต่งเข้าขวากดตูมเดียวนะครับ ยัดเข้าเสาแรก เฉียบขาดจริงๆนะครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สามของกักโปนะครับ นำดาวยิงสูงสุด ร่วมกับจามามูเซียล่าของเยอรมัน จอร์จมิคาลตัสเซ่ของหน้าจอร์เจีย และอีวานสครันส์ของสโลวาเกีย จอร์เจียกับสโลวาเกียตกรอบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกักโปกับมูเซียล่าจะลุ้นกันต่อไป เนเธอร์แลนด์หลังจากออกนำก็ทำเกมบุกต่อ เกมรุกฝั่งขวาน่ากลัวเลยนะครับ ท้ายครึ่งแรกถึงขั้นพับสนามบุกโรมาเนียสวนไม่ขึ้น โรมาเนียเกมหายไปเลยนะ ครึ่งแรกดัชนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังเนเธอร์แลนด์เปลี่ยนดอนเยลมาเล่นลงมาแทนสตีเวนเบิร์กไวน์นะเกมยังดีนะครับ นาที ห้าสิบแปด เวอร์จิลฟานไดมงลูกเตะมุมชนเสานะ นาที หกสิบสาม โคดี้กักโปชาร์จลูกเปิดจากขวาของเยอร์ดี้ชอลเทนเข้าไปแล้วนะครับอ่ะนึกว่า สองศูนย์ นึกว่านึกว่าโคดี้กักโปนำดาวยิงสูงสุดแล้วนะ นึกว่าพีดี้นี่เอาแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ประตูนะ ล้ำหน้าซะก่อนนะครับ เนเธอร์แลนด์มีโอกาสปิดเกมหลายต่อหลายครั้งครับท่านผู้ชมครับ แต่ทำไม่ได้สักที ต้องรอถึงนาที แปดสิบสาม ดอนเยลมาเล่นตัวสำรองนะครับ ยิงได้ลูกนี้ เป็นลูกที่กักโปลุยขึ้นทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ หนีราดูดรากูชิน บอลทำท่าจะออกหลังอยู่แล้วนะครับ แต่พี่ดี้นี่คือเท้ามันไวนะครับ เปิดเข้ามาตรงกลางและมาเล่นชาร์จจ่อๆ ไม่มีเหลือนะ สองศูนย์ เลยนะครับ ช่วงทดเวลาไป สาม นาทีครับ นาที เก้าสิบบวกสาม ดอนเยลมาเล่นมาเพิ่มประตูที่ สาม ให้กับเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ ขาดลอยนะครับ จากจังหวะสวนกลับ ลุยจากครึ่งสนาม ลุยจากครึ่งสนามพื้นดอนเยลมาเล่นเนี่ยเป็นตัวที่แบบเหมาะ กับเกมสวนกลับนะครับ เลี้ยงจีบจี๊ดอย่างเดียวนะครับตัวนี้ตัวจี๊ดจริงดอนเยลมาเล่นเนี่ยลุยจากครึ่งสนามหลุดไปยิงเล่นทางอย่างเฉียบขาด เกมขาดลอยนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะโรมาเนีย สามศูนย์ ผ่านเข้ารอบแปดทีมยูโรเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีนะครับ หลังเกมโรนัลด์คูมันโค้ชเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่า บางทีมันก็อธิบายลำบากว่าทำไมวันนั้นเล่นห่วยวันนี้เล่นดี <laughs> อธิบายไม่ได้เหมือนกันอย่างเกมนี้เนเธอร์แลนด์ออกสตาร์ทย่ำแย่นะครับแต่พอจับจังหวะได้นะมันก็ติดเครื่อง เกมรุกเนเธอร์แลนด์สร้างปัญหาให้กับโรมาเนียเยอะนะครับติดอยู่นิดเดียว ติดนิดเดียวก็คือใช้เวลานานไปหน่อยกว่าจะได้ประตูที่สอง นะโค้ชเสียวนะครับ ไม่ได้ลูกสองสักทีแต่สุดท้ายก็โอเคนะครับเนเธอร์แลนด์ ส่วนทางด้านโรมาเนียนะครับโค้ชเอ็ดเวิร์ดยอร์ดาเนสคูเขาบอกว่าวันนี้ทีมของเขาจบการผจญภัยที่เริ่มต้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ ทุกคนพยายามเต็มที่แล้วนะ โอเคอยากทำได้มากกว่านี้แหละนะครับแต่ทุกคนก็ให้กันหมดเกลี้ยงเลยนะครับให้กันเกินร้อยแล้วนะครับ พวกเราเสียใจแต่ก็ภูมิใจด้วยเช่นเดียวกัน โรมาเนียแพ้นัดนี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นการแพ้นัดที่สามจากสิบเก้านัดหลังสุดนะ ทีมนี้แข็งแกร่งจริงนะครับยังไปต่อได้แน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติโรมาเนียนะ โอเค ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับออสเตรียพบกับตุรกี ย้ำว่าคู่นี้อุ่นเครื่องกันเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ ออสเตรียถล่มตุรกีถึงหกประตูต่อหนึ่งนะ แต่ <laughs> เมื่อคืนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเพียงแค่ห้าสิบเจ็ดวินาทีแรกนะครับ เปิดมาห้าสิบเจ็ดวินาทีตุรกียิงเลย <laughs> โอ้โห ยิงเร็วเหลือเกินนะครับเมริชเดมิราวกองหลังขึ้นมายิงนะครับจากลูกเตะมุมนะจากลูกเตะมุมออสเตรียสกัดไม่ดีนะครับโดนเดมิเรลล้มตัวซัดตูมเดียวเข้าไปเลยนะครับ ออกสตาร์ทมาก็เปรี้ยงปร้างทันทีนะ ออสเตรียพอโดนไปก็เปิดเกมบุกนาทีที่ห้านะครับลูกเปิดจากซ้ายคริสตอฟบามการ์เนอร์ได้ชาร์จจ่อๆหลาเดียวนะครับท่านผู้ชมครับยืนยิงหลาเดียวแทบจะบนเส้นประตูแต่ว่ามีกองหลังมาเกะกะ กองหลังมันสกัดทิ้งออกไปได้นะครับอ่ะ พลาดโอกาสไปครับบามการ์เนอร์สองทีมนี้แลกกันสนุกเลยนะครับเปิดเกมเร็วเข้าใส่กันคนดูแทบไม่ได้หายใจนะครับ แลกกันทีต่อทีดอกต่อดอกนะ ครึ่งแรกตุรกีนำอยู่ลูกเดียว ครึ่งหลังออสเตรียลงมาลุยนะครับมาโกอาร์นาโตวิชหลุดเดี่ยวนะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่ยิงไม่เข้านะติดเซฟประตูมาร์คกูนอก กูนอกออกมาขวางไว้ได้ทันนะครับ นาทีห้าสิบเก้าตุรกีได้ประตูที่สอง คนเดิมเลยนะครับ เมริชเดมิราวคนเดิมนะครับคราวนี้ขึ้นมาขวิดลูกเตะมุมเต็มหัวที่เสาแรก นะซ้อมกันมาแล้วนะครับเปิดมาเสาแรกขึ้นมงปั้งตรงตะข่ายเลย สองศูนย์ เลยนะครับตุรกี ออสเตรียยังไม่ยอมครับท่านผู้ชมครับนาทีหกสิบหกตามมา สองหนึ่ง จากกองหน้าตัวสำรองนะครับมิเชลเกรกอริช ชาร์จลูกมงเช็ดจากสเตฟานพอชเข้าไปนะครับคือลูกนี้มาเซลซาบิเซอร์เตะมุมนะเตะมุมเข้ามา แล้วพอชมงเช็ดให้เกรกอริช ชาร์จไม่มีพลาดนะครับจ่อๆ สองหนึ่ง แล้วนะครับ สองหนึ่ง เนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ ลูกนี้เป็นประตูที่หนึ่งร้อยในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับลูกยิงของ มิเชลเกรกอริชนะครับ ช่วงท้ายเกมออสเตรียพับสนามบุกตุรกีรอสวน นาที เก้าสิบบวกสี่ ตุรกีสวนขึ้นมานะครับ บาริสยูมัส บาริสยูมัสนะลากเข้าไปนะครับล็อกหลบแม็กซ์เวเบอร์นะครับ น่าจะยิงฝังได้แต่ว่าซัดไม่ผ่านประตูแพทริกเพนส์นะยังไม่จบนะครับทดเวลานาทีสุดท้าย ออสเตรียบุกครั้งสุดท้าย แล้วมันต้องได้เลยลูกเนี้ย มันต้องได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะลูกนี้เนี่ยอเล็กซานเดอร์ปราสโยนโด่งเข้ามาในเขตโทษคริสตอฟบามการ์เนอร์ทะยานขึ้นมงมงกดลงพื้นเล่นทางด้วยนะครับกดลงพื้นและเล่นทางเป็นลูกที่ประตูเกลียดที่สุดนะครับแต่กลายเป็นว่าประตูแมตต์กูนอกของตุรกีเนี่ยพุ่งปัดปลายมือออกไปได้ ไม่อยากจะเชื่อสายตา เฮ้ยมันทำได้ยังไง มือไวมากเลยนะครับแมตต์กูนอกเนี่ยเป็นสุดยอดเซฟจริงๆยิ่งกว่า super save เป็น epic save ไปเลยเพราะผ่าเหอะเซฟในตำนานไปเลย <laughs> นะครับโอ้โหเหลือเชื่อ ลูกนี้เนี่ยสื่อถึงขั้นเอาไปเปรียบเทียบกับลูกที่กอร์ดอนแบงค์เซฟลูกโหม่งเปเล่ ในบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะเป็นลูกที่อาศัยปฏิกิริยาที่รวดเร็วของผู้รักษาประตูเหมือนกันนะครับยอดเยี่ยมจริงพระป่าเหอะนะแมตต์กูนอกช่วยชีวิตทีมนะครับตุรกีเฉือนชนะออสเตรียสองประตูต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบแปดทีมไปน็อกกับเนเธอร์แลนด์ต่อไปนะ หลังเกมวินเชนโซมอนเตล่าโค้ชตุรกีบอกว่าทีมสปิริตของลูกทีมเขานี่คือสุดยอดจริงๆนะครับ ช่วยกันสู้ จนวินาทีสุดท้าย <laughs> นะสู้กันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ <laughs> แต่นัดนี้มันเกินร้อยนะครับ รอบต่อไปที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย มอนเตล่าบอกน่าจะซัดกันเดือดนะครับเพราะว่าทีมดัชก็สู้ตายเหมือนกันนะ ตุรกีจะพยายามไปต่อให้ไกลที่สุด ไม่มีอะไรจะเสียนะครับเขาบอกจะพยายามไปไกลที่สุดนะ ส่วนราฟรังนิกกุนซือออสเตรียนะครับบอกว่าออสเตรียไม่มีโชคเลย เขาเชื่อว่าถ้าต่อเวลาเนี่ยออสเตรียชนะแน่นอน นะ สี่เกมของออสเตรียในยูโรคราวนี้เนี่ยเล่นกันมันทุกนัดโดยเฉพาะเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับนะ รังนิกบอกว่าเราจะเอาฟอร์มแบบนี้ไปใช้ต่อในเนชั่นส์ลีกกับบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับทีมของเขาไม่ได้กลับบ้านในวันนี้นะแต่จะออกเดินทางต่อสู่อนาคตสดใสที่รออยู่ข้างหน้านะครับอนาคตออสเตรียสดใสแน่นอนนะครับภายใต้การคุมทีมของราฟรังนิกคนนี้นะครับจับตาดูกันต่อไปนะ สรุปรอบแปดทีมสุดท้ายยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับวันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคม ห้าทุ่มเมืองไทยสเปนพบเยอรมัน คู่นี้ใครชนะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอผู้ชนะคู่โปรตุเกสกับฝรั่งเศส ซึ่งจะเตะตอนตีสองของคืนวันศุกร์วันเดียวกันครับ ส่วนเสาร์ที่หกกรกฎาคมนะครับช่วงห้าทุ่มอังกฤษพบสวิตเซอร์แลนด์ ใครชนะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอผู้ชนะคู่เนเธอร์แลนด์กับตุรกี ซึ่งจะเตะตอนตีสองของคืนวันเสาร์นะครับนะ คู่อังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอังกฤษต้องลุ้นจูดเบลลิงแฮมนะครับว่าจะโดนยูฟ่าแบนหรือเปล่าเพราะว่าน้องจูดดันไปทำท่าเขย่าตุ้มหลังจากยิงประตูสโลวาเกียในเกมหลังสุดเนี่ยนะครับไม่รู้จะโดนยูฟ่าแบนหรือเปล่านะครับอังกฤษตอนนี้แบบใจคอไม่ค่อยดีนะส่วนสวิสต้องเช็คอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบของกัปตันทีมกรานิตชาก้านะครับชาก้าเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกในนัดเจออิตาลีเขาฝืนเล่นจนจบนะครับแต่หลังแข่งมีอาการปวด ปวดมากเลยนะครับต้องส่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกน สวิสกำลังรอผลอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือเปล่าเหมือนกันนะอันนี้ลุ้นทั้งคู่นะครับอังกฤษลุ้นจูดสวิสลุ้นกรานิตชาก้านะครับชาก้าถ้าลงไม่ไหวนี่เฮ้ยกลางยวบเหมือนกันนะอ่าสำคัญนะครับ ชาก้าที่ฟอร์มเยี่ยมในยูโรสองพันยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งเพราะว่าทีมชาติสวิสเขาเล่นระบบหลังสามคนนะครับ เล่นหลังสามตัวเหมือนกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ ชาก้าเข้ากับระบบนี้นะครับฟอร์มก็เลยโดดเด่นทุกนัดนะครับโดยชมครับโอเคสวิตเซอร์แลนด์ปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เล่นมาแปดนัดยังไม่แพ้ใครเลย ยูโรวันนี้กับพรุ่งนี้พักแข่งนะครับเขาหยุดสองวันนะกลับมาอีกทีก็คือคืนวันศุกร์ สเปนเจอเยอรมันและโปรตุเกสเจอฝรั่งเศสนะ ยูโรสองพันยี่สิบสี่เนี่ยโอเคนะครับมีหลายทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ สร้างความประหลาดใจนะครับแต่สุดท้ายเมื่อมาถึงรอบแปดทีมมันก็จะเหลือแต่พวก เขี้ยวลากอะกระดูกแข็งโป๊กอะนะครับเป็นพวกหัวกะทิจริงๆโอเคตุรกีเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์นิดๆนะครับ แต่บอลตุรกีก็ขึ้นชื่อมาตลอดว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยยากอยู่แล้วนะครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็เล่นดีมาหลายปีมีความสม่ำเสมอเพราะฉะนั้น เส้นทางต่อจากนี้ ขาใหญ่เขาชนกันล้วนๆนะครับท่านผู้ชมครับคือมาถึงรอบนี้เนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้หมด นะทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับมันสนุกตรงนี้แหละโอกาสเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะครับโอเคพรุ่งนี้เอกราชเต็มหนุ่ยพักวันหนึ่งนะครับ เรากลับมาอีกทีหนึ่งมาเจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันสำคัญ สองคู่อภิมหาบิ๊กแมตช์ <laughs> สเปนชนเยอรมันแล้วก็แน่นอนครับโปรตุเกสซัดกับฝรั่งเศส วันศุกร์เรากลับมาวิเคราะห์กันนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับดูบอลอย่างสนุกไม่เล่นการพนันนะครับสวัสดีครับ